ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นคล้านะครับ ตัวนี้คือคล้ากาเหว่านะครับ กาเหว่าลายครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือกาเหว่าแดงนะครับ เป็นไม้ที่มาจากบราซิลนะครับ ใบของเขาสามารถยาวได้ถึง50 เซนนะครับ พวกนี้จะใบจะยาวมากกว่าความกว้างนะครับ เขาจะยาวมากครับ ลักษณะใบของเขาหลังใบเขาจะออกแดงๆครับ แล้วก็จะมีเป็นรอนนะครับ เป็นคลื่นๆครับ หน้าใบเขาจะมีเขียวอ่อนแล้วก็เขียวแก่เป็นเม็ดๆนะครับ คล้ายๆจะนูนขึ้นมาครับเป็นเม็ดครับ แล้วก็ขอบเขาก็จะเป็นเขียวครับ เขียวเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ตอนเย็นเขาใบเขาก็จะหุบขึ้นนะครับ เขาจะไม่กลางครับ จะพวกคล้านะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเขาคล้ายๆสเน็กอะไรสักอย่างเลยครับผมจำไม่ได้นะครับ คือใบเขาคล้ายกับงูหางกระดิ่งนะครับลายเขานะครับ เขาชอบร้อนชื้นนะครับเหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับ แสงนี่ ชอบลำไรนะครับ ใบเขาจะออกเงางามครับถ้าแสงเขาลำไรครับ ส่วนดินเขาจะชอบผสมทรายครับขี้แกบพวกนี้ครับ กาบมะพร้าวรองก้นนะครับ กันน้ำเขาขังครับ การขยายพันธุ์ของเขาต้องใช้หน่อนะครับ ใช้หน่อนะครับในการขยายพันธุ์ครับแบ่งครับแบ่งกอเขานะครับ ถ้ากอเขาเริ่มโตเราก็แยกกอเขาได้นะครับ พวกนี้เป็นพืชจะพวกกอนะครับเลี้ยงเป็นกอแล้วจะสวยครับ เขาจะเป็นพืชใบเดี่ยวนะครับใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ใครชอบลักษณะใบยาวนี่ต้นนี้ครับ ตอบโจทย์นะครับใบเขาจะยาวมากครับถึง50 เซนนะครับ คล้าวก็มีหลายชนิดนะครับ กาเบานี่มีกาเบาลายแล้วก็มีกาเบาเขียวอีกนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงกาเบาแล้วต้นนี้ครับสวยสุดแล้วครับกาเบาลายนะครับ มุมไหนก็สวยครับ ใบเขาคล้ายๆมี3มิติครับเม็ดเขาจะปูดขึ้นนะครับ ราคาต้นหนึ่งตามท้องตลาดตอนนี้ก็ประมาณเกือบ300ครับ แล้วแต่กอเล็กกอใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่ครับ เขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องการแสงเยอะครับ สามารถอยู่ในบ้านได้ครับโต๊ะที่ทำงานก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับส่วนผสมเขานะใส่ทรายเข้าไปด้วยนะครับเขาชอบความชื้นนะครับแฉะ แต่ไม่แฉะนะครับ ทรายเขาจะเย็นๆครับหน่อเขาจะแตกออกไวครับ ปลูกไว้เป็นแนวก็สวยนะครับ ปลูกไว้ในกระถางต้นเดียวอย่างนี้ก็สวยนะครับ ลายเขาดูตะลึงเลยครับ เห็นแล้วก็ สวยงามครับ ใบเขาจะเป็นลอนๆนะครับจะไม่ตรงนะครับ ขอบเขาจะเป็นลอนครับถ้าดูอย่างนี้จะไม่ค่อยเป็นลอนเท่าไหร่ครับถ้าดูข้างหลังเขาจะเห็นเป็นลอนเลยนะครับ ผมผสมกาบมะพร้าวครับให้เขาร่วนซุยครับน้ำเขาจะได้ไม่ขังนะครับ ดินบางทีก็สูตรบ้านใครบ้านมันนะครับบางทีก็ตามสภาพอากาศตามภาคภูมิภาคของคนปลูกเลยนะครับ บางทีดินตรงนี้อาจจะถูกกับบ้านตรงนู้นก็ได้ครับอาจจะไม่ถูกกับบ้านเราก็ได้นะครับบางทีเราก็ดูด้วยว่าต้นไม้เขาสวยหรือยังถ้าเขาสวยก็โอเคครับดินก็ใช้ได้ครับถ้าเขาไม่สวยเราก็ลองดูส่วนผสมของเรานะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับไปต้นไม้ถึงไม่โตครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าอยากให้ต้นไม้เงางามนะครับก็ใส่ นมนะครับนมแล้วก็กระทิงแดงนะครับ แล้วก็น้ำยาเร่งรากนิดหน่อยเขาผสมแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ใช้พ็อกกี้หรือว่าใช้ที่ฉีดที่เรารีดผ้านะครับฉีดก็ได้นะครับใบเขาจะสวยเงางามครับ ต้นไม้โทรมๆนะครับฉีดเข้าไปเขาจะฟื้นเลยนะครับ หรือไม่เขาบอก ผงชูรสก็ได้นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยว งามเกินไปเดี๋ยวมันจะตายนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินสูตรเขาครับ นี่ครับผม ตรงมุมไหนก็สวยครับอยู่ๆผมก็นั่งเล่นครับเห็นต้นนี้สวยก็เลยจับมาถ่ายดูนะครับ ดูแต่ละใบไปครับเหมือนกับสามมิติครับ เห็นไหมครับใบเขาจะมีลวดลายเหมือนกับต้นไม้ ใบไม้เขามีลายของเขาเหมือนกับต้นไม้อยู่ในใบนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ มีขายอยู่ทั่วไปนะครับลองหาซื้อได้นะครับ ตามร้านค้าร้านขายต้นไม้ครับ น่าจะมีนะครับ ค้าเขามีหลายสายพันธุ์นะครับ ตามที่ผมบอกก็สีชมพูสีม่วงพวกนี้ก็มีนะครับตามใบเขาครับ ก็สวยไปคนละแบบเดี๋ยวเราไปดูสีชมพูที่ผมว่านะครับสีม่วงๆครับ ใครแล้วผมก็ออกคลิปไป ครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาดูต้นคล้ากาเหว่าลายหรือกาเหว่าแดงนะครับ คลิปนี้ก็เข้าจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ